อยๆกี่กี่ร้อยกี่พันชั้นก็ไม่รู้เนาะมันมีคะแนนเกิดขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยอันเนี้ยฝั่งเนี้ยอ่ะมีคะแนนเป็นล้านเลยอ่ะสมมติ คะแนนเป็นล้านเลย แต่ถ้าพี่เจนไม่มีฝั่งอ่อนเลยพี่เจนรายได้ก็เป็นศูนย์คำว่าจับคู่หมายถึงว่ามีคะแนนเกิดขึ้นสมมติพี่เจนแนะนำมาสองพันห้าร้อยบาทใช่ไหมที่เขาบอกว่าคุณจะได้สี่ร้อยอ่ะพี่เจนก็ได้ไปเลยสี่ร้อยอันนี้รายได้พี่เจนก็ได้ตรงๆเลยสี่ร้อยสี่ร้อยบาทสมมติว่าเขาซื้อสองพันห้าใช่ไหมทีนี้เสร็จป๊บคนนี้เขาอาจจะแนะนำต่อลงมาหรือว่าพี่เจนแนะนำต่อมาจากพี่เจนก็แนะนำต่อลงมาสองพันห้าอีกเหมือนเดิมพี่เจนก็ได้อีกสี่ร้อยสี่ร้อยใช่ไหมทีนี้อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละคนนี้ก็พี่เจนพี่เจนแนะนำลงมาอีกสองพันห้าพี่เจนก็ได้อีกสี่ร้อยอย่างนี้สี่ร้อยอ่ะแต่แต่สี่คะแนนก็จะมาตัดใช่อ่ะสมมติว่าสมมติว่าคนแรกเนาะคนแรกเขาก็แตกออกมาพี่เจนก็ได้สี่ร้อยไงพี่เจนก็ได้สี่ร้อยใช่ใช่พี่จะได้ทุกคนเลยสมมติว่าคนนี้พี่เจนแนะนำแค่สามคนแล้วพี่พี่เจนไม่ได้แนะนำใครเลยแต่คนนี้แนะนำมาหนึ่งคนพี่เจนก็ได้อีกสี่ร้อยคนนี้แนะนำมาอีกหนึ่งคนสองพันห้าพี่เจนก็ได้อีกสี่ร้อยคือคือแผนเนี้ยมันดีตรงที่ว่าถ้าทีมเราโตเราจะรวยกว่าก็คือถ้าทีมเราโตอ่ะเขาจะแนะนำมันจะแยกออกไปคนนี้แนะนำอีกคือเนี่ยพี่เจนแนะนำว่าสามคนแต่ถ้าถ้าเป็นแผนที่มีค่าแนะนำและค่าจับคู่นะอ่าถ้าลึกๆถ้าลึกๆอ่ะพี่เจนจะเหลือเงินน้อยกว่าแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นแผนเนี้ยถ้ายิ่งยิ่งมีคนทำงานอยู่ข้างล่างเนี่ยหลายคนพี่เจนจะมีรายได้เยอะแผนเนี่ยคนทำงานอ่ะจะได้ตังค์เยอะก็คือใครที่สร้างทีมซ้ายขวาให้ได้อ่ะพี่เจนก็จะมีรายได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าพี่เจนมันจะมีเงินออเซลเออเซลเนาะออเซลเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ที่เขาบอกก็คือแนะนำซ้ายหกขวาหกแนะนำตรงนะพี่เจนก็ต้องมาแนะนำลงฝั่งฝั่งแข็งเนี่ย ให้ครบหกคน อ่าหกคนด้วยหกคนที่เขาซื้อสองพันห้านะ โอเค รวมทั้งยอดที่มาอยู่ณตอนนี้ด้วย เมื่อตอนนี้มีอยู่แล้วกี่คนนะสามคนใช่ไหมที่ว่าลง สามคนทีนี้พี่เจนก็ต้องหามาลงอีกสามคนหลังจากนี้เนาะฝั่งนี้ที่ที่พี่เจนได้ตรงอ่ะแล้วก็ที่เหลือพี่เจนก็เอามาลงฝั่งอ่อน ถ้าถ้าให้ผมแนะนำก็คือพี่เจนก็ต้องโยนมาข้างล่างสุดแบบนี้ ล่างสุดแบบนี้ ผมจะก็คือแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย ไปไป ทำเหมือนกันก็คือ โยนฝั่งแข็ง ของเขาคนเนี้ยฝั่งแข็งของเขาก็คือฝั่งซ้ายถูกไหมอันนี้คือทีมทีมของทีมพี่ทีมพี่เจน อ่าทีมอ่อนเนี่ยฝั่ง อ่าเขาก็ต้องโยนฝั่งซ้ายให้ครบหกด้วยหกคน แล้วก็โยนฝั่งขวา ไปเรื่อยๆ อ่าคือทุกคนต้องทำแบบนี้ทั้งหมดเพื่ออะไรเพื่อรับออเซล เพื่อรับออเซล อ่าเท่าที่ผมดูระบบก็คือ พอพอพอคีย์เสร็จปุ๊บรายชื่อมันจะลอยยังไม่ได้อยู่ในผัง คือรายชื่อมันจะลอยอยู่ ลอย ลอยลอยอยู่เป้งๆ อยู่ในระบบ พอเขาซื้อสินค้าเสร็จมีคะแนนเสร็จปุ๊บ มีคะแนนเสร็จปุ๊บเราต้องเป็นคนจับไปวาง จะวางตรงไหนอีกทีนึง เพราะผมเห็นครับเดเดผมไม่ได้คีย์เองแต่ว่าผมดูในระบบอะเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ณตอนนี้ที่เรามานั่งเฝ้าเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่ามันจะต้อง active ก่อนถึงจะลงผังได้ คือต้อง active อ่าคำว่าต้อง active ก็คือต้องซื้อของ ซื้อของใช่ไหม active ก็คือซื้อของ เพราะฉะนั้น การที่จะ active ได้ก็คือจะต้องจ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อนก็คือแต่แต่ของเราที่ที่ผูกได้เนี่ยเพราะว่าเราอาศัยว่าโอเคเราไปดูในผังว่ามีใครที่ active แล้วแล้วเราก็เอามาแล้วคุณบอลก็มีคะแนนลมใส่ให้เพื่อให้ลงผังได้ แต่แต่โดยความเป็นจริงแล้วมันจะลงผังไม่ได้ถ้าไม่ได้จ่ายตังค์ อืม อ่าพอคะแนนพอลงเสร็จปุ๊บ อ่าพอลงเสร็จปุ๊บก็คือ ตามนี้เลยก็คือ อ่า active เสร็จแล้วชื่อมันก็ลอยอยู่ เราก็มีหน้าที่จับคนเนี้ยเอาไปวางวางตรงไหนวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าอันเนี้ย ผมยังไม่ยืนยันแต่ผมเห็นระบบแบบนี้มันจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ